เนี่ยบรรยากาศช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็มี เอฟ ซี มานะ เอฟ ซี มา กราบไหว้องค์ปู่นะครับก็มาแต่พระธาตุพนมนะครับเบื้องต้นในสอบถามแล้ว มาจากพระธาตุพนม ลุงมาแล้วลุง ลุง พลนั่นนะ เสือไหม ก็ขอให้สุขสมหวังนะครับ เอฟ ซี มาขอพรกับปู่นะครับ ด้านบนครับ
จำเป็นน้องน้ำตัวนี้
เทเพิ่มครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะ ช่วงบ่ายนะช่วงบ่าย ก็มี เอฟ ซี นะครับมา ไหว้ปู่นะครับ เอฟ ซี มาไหว้ปู่นะฮะ อืมแอดเสือ ต้อนรับแอดแอนนะฮะ
ไม่ค่อยเช็คอยู่ตรงไหน เอ้าไม่ใช่อยู่ใกล้ทูบ
ครึ้มมากแล้วนี่เหมือนฝนจะตกเลยนะ บรรยากาศ
ค่ะ ค่ะ ไม่ค่ะเสือกำลังไปเอาให้ค่ะ แป๊บนึงค่ะแป๊บนึง อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ก็มี เอฟ ซี มานะฮะ เอฟ ซี มากราบไหว้องค์ปู่ ครับผม เสือไปหาไฟแช็กบ่
เดี๋ยวจะชี้ไว้หน่อยดูไปได้
อ๋อสวัสดีครับ
ค่ะ
มาได้ไสครับ
ฮะ
มาได้ไส
ไม่ได้กรุงเทพเลยครับ
อ๋อ เดินสายทำบุญมาครับ
ไปไหว้พระธาตุนะ
วันหยุดเนาะ
เราเราไปจอดไหนได้
ค่ะ
แต่แต่แรกเหมือนเห็นไปจอด
อ๋อตรงนี้แล้วก็ตรงด้านหลังค่ะ
จอดจอด จอดตรงนี้ก็ได้ครับ
จ้ะ
ไปจอดด้านหลังนั้นเหรอ
นี่นี่ตรงนี้
ไม่จอดจอดนี่แหละครับ
หรือก็จอดตรงข้างๆ
ก็บุกเข้ามาปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะไป
<laughs>
มั่วไปหมดเลย
ถ้ารถล้นก็ค่อยไปจอดด้านหลังครับถ้ารถไม่ล้นก็จอดได้ คนเยอะไหมครับพระธาตุ
เยอะเพราะว่าจัดงานบวงสรวง
อืมมีงานด้วย
โอ
งานบวงสรวงครบรอบอะไร
้
อืมครับผม
ที่พระธาตุพนมเหรอคะพ่อ
ครับธาตุพนม
ค่ะ
อยากรูปดูให้ว่าตรงปู่ปาริจิตไป
ปักหมุดมาเนี่ย
อืมตามตามใน
เคยเข้ามา
ค่ะ
ตามสิริมา
ปักมาจากพระธาตุพนม
จี พี เอส ฝนตกไหมครับทางนู้น
ตกครับตก
อืม มันครึ้มอยู่เนาะทางนี้
เช้าเย็นเช้าเย็น เมื่อเช้าก็ตก ตกอยู่แถวพระธาตุ
อืมครับ
ข้ามมาจากฝั่งลาวก็ ก็ทะลุออกไปทางนี้ไปอุดรได้ ไม่ย้อนกลับ
ทาทางไหนครับ
จะไปอุดร
ไปอุดรตรงไปนู่นเลยครับ
ย้อนกลับออกไปทางนี้
ครับ
อ๋อไปเลี้ยวขวาใช่ไหม
ตรงไปเลยครับไปสว่าง ผ่ายแยกกุดเรือคำไป ใช่ครับสว่างแล้วก็เข้าหนองหานเลยอุดร ก็เป็นเส้นหลักแล้วครับสว่างแดนดิน สว่างแดนดินอุดรขอนแก่น บ้านไผ่เมืองพล บรรยากาศ ช่วง บ่ายๆนะฮะช่วงบ่ายๆก็เดี๋ยว ลุงนะฮะก็จะพาทำกิจกรรมอยู่นะช่วงเย็นนะ เห็นบอกว่าลุงจะไปไหว้แม่นะไปไหว้แม่ ขอพรแม่นะก่อน ฟังคำตัดสินนะครับ แล้วก็ไปทานข้าวกับปู่ผ่องย่าพานะไปทานข้าวกับพ่อกับแม่นะครับเดี๋ยวพา YouTube ไปด้วย แล้วก็สั่ง มาไล่สั่งมาไล่แล้วนะครับเดี๋ยวไปกราบแม่นะ เนื่องในวันแม่แห่งชาติแล้วก็ขอพร คุณแม่นะฮะขอพรคุณแม่ ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับพวกเราเป็นกำลังใจให้นะครับผม บรรยากาศช่วงบ่ายช่วงบ่าย เอฟ ซี ก็มาไม่ขาดสายนะฮะ ครึ้มมากนะบรรยากาศ ตอนเช้าก็มีแดดนะช่วงเช้า บ่ายๆมาก็ครึ้มนะครึ้มฟ้าครึ้มฝน มาเจอลุงแล้วนะฮะ กราบไหว้องค์ปู่นะแล้วก็มาให้กำลังใจลุงพลด้วยนะครับ
อ้าวหันเน โยติกาบันสวรรค์แปลงก้นมาบอนพระองค์หน้าข้าพญาเมืองละข้องบานผู้ปาริจิตฐานขอระยำยิ่งใหญ่ ย่อถวยไทยในสถานแห่งนี้บ่มีเก่าเก่ามองมีแตะมวนพี่น้องมวนพี่น้องของเฮาผู้สุคนนรชนผู้มาหาเบิงเพิงพระบารมีใดไทยเฮาผู้อยู่ไต่ลมฟ้าภูมิสถานมานั่นแล้วนั่นแล้วสิย่อไทยถวยปัวปัวปัวปาลิจิตผู้เรื่องสันสมสองทุกประการ องค์เอกสั้นบาดาลแก้วแก่นเวียงสุรเสียงย่อไว้ถวยไทยล้นกระหม่อมอ้อมฝูงคา ฝูงคาที่ผ้าฟอนลงเสินเอิญประควันพระธงชัยผู้เกียงไกลในลาดลวงทลังไพ่ฝ่าวนาบาแดนสวง